สวัสดีครับเพื่อนๆกอล์ฟชัยนาทบุรีนะครับเพื่อนๆนี่นะครับใครที่ศรัทธาหลวงพ่อกวยวัดโฆสิตารามนะครับเพื่อนๆก็สามารถเก็บเป็นความรู้ได้เลยนะครับเพื่อนๆเรียกว่าตอนนี้นะครับเรียกว่าพระของหลวงพ่อกวยเนี่ยที่ปลุกเสกทั้งในวัดและนอกวัดนะครับเพื่อนๆได้รับความนิยมค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับแล้วสนนราคาเนี่ยขยับอย่างต่อเนื่องนะครับเพื่อนๆการศึกษาหรือสะสมเนี่ยก็เพื่อนๆควรจะพิจารณาก่อนนะครับจะได้เป็นแนวทางนะครับเมื่อวันนี้ผมกอล์ฟชัยนาทบุรีนะครับก็นำพระ มาเล่าสู่กันฟังดีกว่าสำหรับเพื่อนๆที่กำลังศึกษาหรือเริ่มสะสมนะครับเพื่อนๆสำหรับพระที่อยู่หน้าที่เพื่อนๆได้ดูนะครับก็คือจะเป็นสมเด็จขาโต๊ะนะครับเพื่อนๆซึ่งผมกอล์ฟชัยนาทบุรีนะครับก็มีค่อนข้าง เยอะพอสมควรนะครับองค์ไหนที่เพื่อนๆสนใจผมก็ออกไปบ้างนะครับเพื่อนๆเรียกว่าส่วนใหญ่เราก็ มักจะเก็บนะครับเพื่อนนี่นะฮะเดี๋ยวให้ดูกันก่อนนี่นะครับ นี่เดี๋ยวขยับกล้องก่อนอันนี้ก็คือเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ผม ศรัทธาด้วยแล้วก็เก็บด้วยนะครับแล้วก็ใช้บูชาจริงบูชาด้วยนะครับเพื่อนๆนี่นะครับอันดับแรกเลยนะครับเพื่อนๆก่อนที่เพื่อนๆจะ ศึกษาเรื่องสมเด็จของขาโต๊ะนะครับวันนี้เราก็เอาสมเด็จขาโต๊ะเนี่ยมาให้เพื่อนๆดูนะครับแล้วก็วิธีสังเกตนะครับเพื่อนสมเด็จขาโต๊ะเนี่ยอันดับแรกนี่ครับจะเป็น พิมพ์พระพุทธนะครับอยู่ในซุ้มนะครับสันนิษฐานนะครับเพื่อนจากพิมพ์เนี่ยหลวงพ่อกวยน่าจะใช้ สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับเพื่อนมาเป็นต้นแบบนะครับแต่ว่าจะถอดพิมพ์หรือเปล่าเนี่ย ประวัติยังไม่ชัดเจนนะครับเพื่อนแต่วันนี้นะครับเราก็มาแนะนำนะครับวิธีสังเกตนะครับอันดับแรกเลยนะครับเพื่อนสมเด็จขาโต๊ะเนี่ยจากที่ผมมีค่อนข้างเยอะนะครับเพื่อนแล้วก็มีออกไปบ้างนะครับจากที่ผมสังเกตเนี่ยหนึ่งนะครับพิมพ์ของสมเด็จขาโต๊ะเนี่ยจะมีค่อนข้างหลากหลายพิมพ์นะครับตอนนี้ที่เห็นชัดๆนะครับประมาณ4พิมพ์ได้นะครับเพื่อนอย่างที่ผมสังเกตที่พระที่มีอยู่นะครับนี่นะฮะ4พิมพ์ได้อันนี้ก็คือ1พิมพ์นะครับแต่อันนี้ก็คืออีก1พิมพ์นะครับแล้ว องค์ทางฝั่งนี้นะครับเพื่อนจะลักษณะ ยาวๆเห็นไหมครับเพื่อนนี่นะครับแต่อีกองค์ทางด้านขวามือจะต้อๆหน่อยนะครับแต่ลักษณะเนี่ยให้เพื่อนดูนะครับความคมลึกของพระนะครับ นะครับแล้วก็อีก1พิมพ์นะครับเดี๋ยวเพื่อนดูก่อนนะฮะ นี่ อีก1พิมพ์นะครับเพื่อนเห็นไหมพิมพ์เนี้ยฟอร์มจะลึกนะครับ นี่นะฮะแต่ตอนนี้เขายังไม่ได้แยกพิมพ์กันมานะครับเพื่อนว่า มีทั้งหมดกี่พิมพ์นะครับเพื่อนแต่ให้เล่นหาเป็นสากลนะครับแล้วก็ส่วนเนื้อนะครับเพื่อนเนื้อของสมเด็จขาโต๊ะเนี่ยถ้าเพื่อนสังเกตนะครับนี่ผมยกให้ดู สมเด็จขาโต๊ะเนี่ยจุดเด่นเลยนะครับเพื่อนเนื้อนะครับจะไม่เหมือนกันเวลาที่เพื่อนเห็นพระเนี่ยสมเด็จขาโต๊ะเนี่ยเนื้อจะมีความแตกต่างกันนะครับเพื่อนเพราะว่าขึ้นอยู่กับมวลสารที่หลวงพ่อกวยนะครับได้ กดแล้วก็ได้ทำขึ้นมา สมมุติว่าวันนี้หลวงพ่อกวยได้มวลสารมาผสมน้ำมันตังอิ้วนะครับ อะไรพวกนี้นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยหลวงพ่อก็จะกด5องค์10องค์20องค์แล้วก็นำไปตากนะครับ อันนี้ก็คือตามประวัติที่หลวงพ่อจัดสร้างนะครับ แล้วก็ลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยได้เล่าให้ฟังนะครับ แล้วก็ผมพอดีมี ลุงคนที่รู้จักนะครับ อยู่แถวบ้านผมชัยนาทนะครับ เป็นลูกศิษย์หลวงพ่อกวยเลยนะครับ ตอนที่ท่านบวชเนี่ย แล้วก็ท่านก็บอกว่าก็เห็นหลวงพ่อให้ผสมมวลสารนะครับ แล้วก็กดกดกดช่วยกดนะครับ แล้วก็เอาไปตากแดดนะครับ แล้วก็งัดขึ้นมาแต่ลุงเขาจำไม่ได้ว่าเป็นพิมพ์อะไรนะครับ เพราะว่าลุงของผมก็ลุงหลวยเนี่ยที่อยู่แถวชัยนาทนะครับ ท่านมี เหรียญรุ่นแรกนะครับ ของหลวงพ่อกวยนะครับ4เหรียญนะครับ เพราะว่าท่านไปบวชในยุคที่หลวงพ่อกวยยังอยู่นะครับ ไปบวชที่นั่นนะครับ แล้วก็ตอนนี้ท่านได้ปล่อยเหรียญหลวงพ่อกวยไป2เหรียญนะครับ เพื่อนๆ เพราะว่าท่านก็อายุมากแล้วนะครับ นี่แล้วท่านก็เคยให้ผมมาชมนะครับ เหรียญรุ่นแรกนะครับ นี่นะครับก็เลยได้รับประวัติจากคนที่ใกล้ชิดกับหลวงพ่อกวยนะครับ ผมก็เก็บมาฝากเพื่อนๆนะครับอันนี้ก็คือสมเด็จขาโต๊ะเนาะนะครับ ซึ่งสมเด็จขาโต๊ะนะครับ เพื่อนซึ่งที่ผมเห็นในท้องตลาดนะครับ เพื่อนก็จะมีเนื้อผงน้ำมันนะครับ แต่ว่า มวลสารเนี่ยจะแตกต่างกันไปบางองค์ก็เข้มบางองค์ก็อ่อนนะครับ เพื่อนแต่เพื่อนเนี่ยดูฟอร์มลึกๆไว้ก่อนนะครับ นี่เป็นแบบนี้นะครับบางองค์ก็ผสมน้ำมันตังอิ้วเยอะนะครับ นี่แต่องค์ที่ผม ชื่นชอบนะครับเพื่อน ชื่นชอบก็คือองค์นี้นะครับ องค์นี้นะครับก็คือเนี่ยลักชื่นชอบเนี่ย ดูลักษณะขององค์พระนะครับ น่าจะเป็นยุคต้นๆนะครับ เพราะว่าพระหลวงพ่อกวยพิมพ์ขาโต๊ะนะครับ ก็หลวงพ่อกวยเนี่ยได้กดพิมพ์ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ก็แจกลูกศิษย์ลูกหามาตลอดนะครับทำไมถึงชื่นชอบองค์นี้นะครับ เพื่อน นี่นะครับเพราะองค์นี้นะครับในด้านหลังเนี่ย จะมีชันยาเรือนะครับ เพื่อนนี่เห็นไหม ชันยาเรือติดไว้ที่หลังทำให้รู้ ได้นะครับว่าองค์นี้นะครับเรียกอยู่ในยุค 2,500 ต้นๆนะครับ เพราะว่าชันยาเรือเนี่ยหรือใครที่ชื่นชอบพระเกจิอื่นสายปิดตาผงคุกลักนะครับ ชันยาเรือที่มาจากเมืองจีนนะครับทำให้รู้ว่าอ๋อหลวงพ่อกวยเนี่ยได้สร้าง ขึ้นในยุคต้นๆนะครับ เพื่อนเนื้อหามวลสารเนี่ยก็จะแตกต่างกับองค์อื่นนะครับเพื่อนแต่การเล่นหานะครับก็อยู่ที่พระฟอร์มสวยนะครับสวยๆคมๆนะครับ ก็จะได้รับ พิจารณาจากคนที่ชื่นชอบพระสวยเป็นพิเศษนะครับ นี่เห็นไหมนี่พระก็จะคมๆลึกๆนะครับอันนี้ผมก็เก็บ ไว้ค่อนข้างเยอะเจอเมื่อไหร่ผมก็เก็บตลอดนะครับ เพื่อนขอให้เป็นองค์ที่เล่นหากันจริงๆนะครับ เพื่อนนี่นะฮะนี่จุดสังเกตนะครับ ส่วนองค์นี้นะครับ เพื่อนที่พิเศษนะครับ เพื่อนนี่ ที่พิเศษเลยก็คือเนี่ยใช้เนื้อพุทธกวักนะครับพิมพ์พุทธกวักนะครับเพื่อนเนื้อหาเนี่ยจะไม่เหมือน สมเด็จขาโต๊ะทั่วๆไปนะครับสมเด็จขาโต๊ะทั่วๆไปนะครับเพื่อนจะเป็นน้ำมันตังอิ้วนะครับเป็นเนื้อผงเนี่ยน้ำมันตังอิ้วแต่องค์เนี้ยนะครับใช้เนื้อผงพุทธกวักมากดนะครับก็สันนิษฐานได้เลยนะครับว่าหลวงพ่อกวยเนี่ย น่าจะทำพิมพ์พุทธกวักหรือพิมพ์อะไรพวกนี้ที่เป็นพิมพ์พิเศษนะครับขึ้นมานะครับเพราะว่าองค์นี้มีพลอยเสก ติดอยู่นะครับเล็กๆอยู่ด้วยนะครับเพื่อนๆนี่ทำให้รู้ว่าอ๋อ หลวงพ่อกวยเนี่ยเวลาเนื้อหามวลสารของพิมพ์หลักๆเนี่ยกดปุ๊บถ้าเหลือเนี่ยเขาหลวงพ่อกวยก็จะมากดพิมพ์ขาโต๊ะนะครับอันนี้ลักษณะเนื้อเนี่ยจะค่อนข้างนิ่มนะครับแต่เนื้อเนี่ยจะละเอียด ยิบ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 เลยแล้วก็มีคราบฝ้านี่ก็คือเป็นจุดสังเกตได้นะครับเพราะว่าอะไรไหมครับเพื่อนเพราะว่าผมมี พิมพ์ปกโพนะครับนี่นะฮะที่ใช้ติดตัวประจำนะครับก็จะมีความใกล้เคียงกับสมเด็จขาโต๊ะองค์นี้นะครับเพื่อนนี่นะฮะอันนี้เป็นพิมพ์ปกโพที่หาค่อนข้างยากเลยนะครับเพื่อนเพราะว่าถอดพิมพ์จาก พุทธสังมินะครับเพื่อนนี่ซึ่งเป็นรุ่นที่ยอดนิยมนะครับเพื่อนนี่นะฮะด้านหลังนะครับเนื้อหามวลสารเนี่ย นี่เห็นไหมครับเพื่อนๆอย่างกับฝาแฝดเลยนะครับเพื่อนๆนี่เห็นไหม ผมก็จะชื่นชอบพวกเนื้อพิเศษนี่นะครับเก็บไว้นะครับเพื่อนนี่นะฮะก็เลยมาแบ่งปันความรู้กับเพื่อนๆนะครับนะครับสำหรับEP นี้นะครับเพื่อนหรือ เรียกว่าแบ่งปันความรู้รอบนี้นะครับเพื่อนก็ฝากเพื่อนติดตามกอล์ฟชัยนาทบุรีนะครับเพื่อนได้ทุกๆช่องทางครับไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube นะครับช่องทาง TikTok ช่องทาง Facebook นะครับเพื่อนสนใจพระองค์ไหนนะครับกดลิงก์หน้า Facebook ผมได้เลยนะครับก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ นะครับเพื่อนนี่อย่าลืมนะครับวิธีจุดสังเกตนะครับเวลาเจอสมเด็จขาโต๊ะเนี่ยเนื้อหามวลสารจะแตกต่างกันนะครับเพื่อนๆอันนี้ก็ฝากเก็บความรู้ไว้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ส่งพระมาให้ผมทางไลน์นะครับถ้าผมไม่ได้ตอบหรือไม่อะไรเงี้ยก็คือเรียกว่าพระเพื่อนๆอาจจะ ยังไม่ใช่รุ่นที่เล่นกันนะครับเพื่อนไม่ต้องเสียใจนะครับเพื่อนเพราะว่า ผมเนี่ยได้รับข้อความค่อนข้างเยอะเป็นร้อยๆข้อความนะครับ ก็หลายๆคนก็ถามว่าแท้ไหมเก๊ไหมเอ้ยไม่ใช่ถามว่าเก๊โทษทีถามว่าแท้ไหมซื้อไหมรับซื้อเท่าไหร่นะครับเพื่อนบางทีเนี่ยพระของเพื่อนเนี่ยคนที่เริ่มสะสมเนี่ยไม่ได้ศึกษานะครับก่อนศึกษาเพื่อนๆต้องก่อนสะสมเพื่อนๆต้องศึกษาให้ถ่องแท้ก่อนนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ย ถ้าไม่ใช่พระที่บ้านหรือว่าเราไปซื้อตามท้องตลาดมาเพื่อจะมาขายเนี่ยคือเรายังขาดองค์ความรู้กันอยู่นะครับก็ไม่แนะนำนะครับเพื่อนเราต้องมีองค์ครูก่อนนะครับเพื่อนแล้วก็เราศึกษาเพิ่มเติมเราถึงจะเดินซื้อในท้องตลาดได้นะครับเพื่อนอันนี้ก็ฝากไว้นะครับเพื่อนสำหรับวันนี้นะครับลากันไปก่อนนะครับเพื่อนแล้วก็ติดตามได้ทุกๆช่องทางนะครับผมกอล์ฟชัยนาทบุรีนะครับเพื่อนสวัสดีครับ